ไอ้ยคุณเคตกสองคุณเคตกสองนะ
เป็นคนทั้งทีต้องเป็นคนดีให้ได้เกิดเป็นลูกผู้ชายขอเป็นผู้ชายพัน
ไอ้ยคุณเคตกสองคุณเคตกสองนะ
เออว่าไงเฉย
วันนี้สองช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมา MC เขามาคุยกับผมแล้วพี่คร่าวๆเพราะเขาบอกสิ้นเดือนนี้ขับเขาจะจัดกิจกรรมครับพี่
อ๋อฮะ
meeting
อ่า
แล้วเขาจะให้สภาช่วยเป็นเหมือนเป็นไอ้นี่ให้เขาหน่อยเป็นผู้จัดงานให้เขาหน่อย
อ่ามีอะไรบ้าง
เขามีกิจกรรมคร่าวๆมาสองกิจกรรมพี่มีซ่อนแอบของ MC เขาคือเขาบอกว่าเขาไม่อยากรับคนเยอะที่เข้ากิจกรรมอ่ะเขาบอกว่าประมาณ30-40
อ่าฮะ
คนที่แบบคนที่แบบอยากเข้าร่วมจริงๆแล้วก็จะมีกิจกรรมพวกซ่อนแอบหรือไล่จับหนึ่งกิจกรรมครับพี่แล้วก็มีแข่งรถวิบากอีกกิจกรรมหนึ่ง
อ่า อ่า
ที่แข่งรถวิบากก็คือใช้สนามมอเตอร์คอร์สที่เรามีการแข่งอยู่แล้วนี่แหละแต่เดี๋ยวผมเช็คจากนายกก่อนว่าเขาสามารถแบบเปลี่ยนรถจากวิบากให้เป็นแบบพวกรถ
อ่า
MC ให้ได้ไหมเพราะ
อ่าฮะ
MC เขาบอกเขาอยากได้รถพวกนั้น
อ่า
แล้วก็เรื่องรถเขาเหมือนว่าคนใน MC เขาอ่ะเขาทำไมไม่ได้เขาทำรถเป็นพี่เขาบอกเขามีรถอยู่แต่เขาลองทำมาให้พี่ x ดูผมก็บอกได้ส่งให้พี่
เอามาเดี๋ยว
x ตรวจก่อนได้
เอามาเอามาเดี๋ยว
ใช่นั่นแหละสิ้นเดือนนี้ผมก็เลยจะถามพี่ว่าพี่จะมีจัดอะไรให้เขาเพิ่มไหมครับเพราะว่าเขาอ่ะเขาบอกว่าพวกของรางวัลของ support เนี่ยเขาอยากจะรบกวนจากสภานี่แหละ
ได้
ใช่ใช่พี่เพิ่มเติมกิจกรรมอะไรไหมหรือว่าเอาคร่าวๆตามที่เขาแจ้งมาก่อน
เอาที่เขาก่อนก็ได้
ได้ครับพี่ได้ประมาณนี้เลยของ MC เขาอยากจะจัดสิ้นเดือนนี้
โอเค
โอเคครับพี่
อ่า
60 วิ6คนอ่ะ อันนี้เรื่องใหญ่อยู่นะ คือ60 วินี่ถ้าอยู่ในกลาง fight แล้วกูใช้กลาง fight อ่ะ คือแบบผมไม่ได้ปลดเลยเข้าใจปะผมจะรอแบบว่าให้ไม้อ่ะลงก็เล่นก่อนนะพอไม้ลงเล่นเสร็จปุ๊บ position มันเพี้ยนเงี้ย เราค่อยกดใช้นึกภาพว่าเราก็ใช้ความคิดนิดนึงว่าเราควรใช้ตอนไหน แล้วมึงคิดสภาพไอ้ไม้6คนโดนปลดอาวุธหมดเลยก็แอบเหี้ยอยู่นะไอ้สัตว์วิ่งเป็นหมามึงนึกภาพป่ะแล้วเกม GTA อ่ะรู้ว่าอย่างหนึ่งนะ ตอนที่เราโดนปลดอาวุธอ่ะมันจะทำท่าแอนิเมชันเก็บอาวุธเว้ยซึ่งตอนนั้นอ่ะมันเป็นตอนที่โดนอีโมได้เลยเว้ยเข้าใจป่ะ
ครับ
คือมันไม่ได้แบบปลดอาวุธเสร็จปุ๊บแล้วก็สามารถวิ่งหนีได้เลยไม่ใช่นะมันจะเป็นแบบมันจะทำท่าเก๊ๆกังๆอ่ะแล้วมันก็จะโดนปาดง่ายๆซึ่ง
ครับ
ไอ้เหี้ยเนี่ยก็แอบจะโกงอยู่ที่ความคิดผมนะถ้าจะเป็นแบบ
ตีมอะไรวะนะทวิต
นี่ก็ให้เป็น rank A แล้วกันอันเนี้ยไอ้นี้ก็ชุบหมูใช่ปะแต่มันต้องใช้เวลาชุบหลายนาทีอยู่นี่ใช่ไหมหลายวินาทีอยู่มันก็อาจจะโดนปิดได้มันก็โกงแหละถ้าได้ชุบอะชุบหมู่อะมันก็โกงอะแต่มันก็มีโอกาสที่จะ
ขอกินข้าวนะขอกินข้าวนะ ฮอทดอกอกไก่
fail ในการใช้อยู่ ใช่ไหม
หาซื้อโคตรยากเลยเฮีย
แล้วก็อะไรอีกก็น่าจะมีแค่ประมาณนี้มั้งที่ผมเห็นแล้วไอ้ damage 2 เท่าคือไหนวะ damage 2 เท่ามันจำได้ว่ามันมีปะแต่มันไม่มีหรอ น่าจะแค่นี้หรอมั้งที่คิดว่าอ๋อนี่ไง อ๋อนี่ไงนี่ไงเนี่ย damage เนี่ยอันนี้นี่ก็ดีอยู่ nano damage เนี่ยมันแต่มันก็ไม่ได้เวอร์มากเพราะว่าเกาะมันแบบ refill มันก็อาจจะไม่ได้เก่งมากแต่ก็เก่งอยู่ ก็เก่งอยู่ เนี่ย เดี๋ยววงใหม่แล้วกัน อันนี้สีเหลืองแล้วกันอ่อนลงมา สีเหลืองอ่อนลงมา สีเหลืองอ่ะเนี่ยสีเหลืองคือเนี่ยอันนี้คือ ที่ต้องได้ เนี่ยแค่นี้แหละมีแค่นี้ที่ต้องเอา ก็น่าจะต้องเก็บนะ ต้องเก็บเนี่ยน่าจะมีแค่นี้แหละที่ต้องรู้ไว้แล้วก็ปืนด้วยอ่ะปืนก็ได้อยู่ คือปืนเนี่ยมันจะโกงมากถ้ามันเป็น map ที่แบบไม่ได้ฆ่ากันแบบ deathmatch อะ ถ้ามันเป็นเก็บแนว subject object อะ มันอันเนี้ยโกงมากเลยเข้าใจปะคือถ้ามีคนมีปืนก็โอกาสที่จะชนะก็จะชนะไปเลยแต่ประเด็นคือมันคือ kill death เว้ยมันต้องการมัน point มันคือการฆ่าฝั่งตรงข้ามให้หมดก็ไอ้45 วินาทีนี้ก็อาจจะไม่ได้มี impact มากแต่ก็มี มันอยู่ที่ว่า ระบบทีมไหนเป็นแบบไหนเว้ยเข้าใจปะแต่ซึ่งถ้ามันเป็นทีมเรามันก็ไม่ได้มี impact มากถ้าเทียบกับพวกเนี้ยที่เปิดได้อะคือไม่ว่าจะเป็นอันนี้ก็อันนี้ไม่น่าจะมีผลมากแต่ผมคิดว่าไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกปลดอาวุธ ไอ้พวกชุบ10 คน random ไอ้ damage ไอ้พวกเนี้ยอันเนี้ยเรื่องใหญ่อยู่ แต่ถ้าสำคัญสุดก็คงต้องเป็น Miracle Revive นั่นแหละที่นี่จะน่าจะ OP ที่สุดละน่าจะการันตี1 แต้มอะ ถ้าใครได้ก็น่า จะเป็นเวนั้นเลยที่ผมรู้สึกอะ จริงๆไออันเนี้ย มันเก่งไป อ๋อชุบหมูกับปืนก็ได้อยู่ ชุบหมูกับปืนก็ได้อยู่แต่ประเด็นคือเข้าใจปะ ไอระหว่างที่มึงได้อันเนี้ยมามึงไม่รู้ว่า position ตัวเองมึงอยู่ตรงไหนไง มันก็เลยไม่ได้มัน อ่ะสมมุติว่า คนที่เล่นปืนเงี้ยอะอาตี๋เล่นปืนเอาสมมุติง่ายๆเลยนะอาตี๋เล่นมือปืน แต่เผอิญอาตี๋อะไม่รู้ว่าตัวเองจะได้ปืนกันโหมดใช่ปะ พี่ตีก็อยู่ในวง fight ไงเข้าใจว่าอยู่ตรงกลางกว่ามึงจะแบบ reset position ออกมากว่าจะได้ใช้ปืนอะเข้าใจปะกว่ามึงจะ reset ออกมากว่ามึงจะได้ใช้ปืนอันนี้คือแบบ มันยุ่งยากเกินอะ มันไม่ได้แบบว่า เอ้ย เรารู้แล้วว่าเราจะได้ปืนอีก3 วิข้างหน้า กูไปรอตรงหินตรงนี้ดีกว่า กูไปรอตรงบังเกอร์ตรงนี้ดีกว่าอะไรแบบเนี้ย คือมันเป็นแบบ RNG อยู่อ่ะ มันผมมอง
ตกเที่ย
ผมก็เลยว่ามันก็ ไปล้วงปืนมันก็ได้อยู่อ่ะ ผมว่า แต่ถ้าเอาจริงๆก็ ที่ผมดู มาก็ไม่มีอะไรหรอก ก็น่าจะมีแค่ เอาจริงๆก็น่าจะมีแค่3อย่างที่สำคัญ 3-4 อย่างแล้วกันอะที่ผมคิดไว้ก็ ถ้าเอาจริงๆก็มีแค่
กระตุกที่อะไรวะ
ที่วงไว้ก็มีแค่เนี้ย
อ่ะเราครบแล้วอ่ะแต่ฝั่งเขาไม่ครบวะไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูไปด่าแม่งก่อน เฮ้ย อีกนานไหมครับกว่าจะครบ
ฮัลโหลห้าวอะไรอะครับฮัลโหล
แล้วเสือกคุยอ่ะ ใครแล้วแต่งตัวโคตรทุเรศ
User joined your channel.
ฮอทดอกอกไก่ หายากมาก
ก็เมียพี่ไงพี่จำไม่ได้เหรอ
เป็นมันโหลดโคตรนานเลยอะ
เมียพี่ไง
กระโปรงมันยังยาวอยู่อะ
ผมพี่ผมโหลด
พี่ลองยืนคู่กันดิลองยืนคู่เขาดิ
โหลดเพราะมึงไม่ค่อยได้เล่นไงเวท
เมียพี่พี่จำไม่ได้นี่
มันไม่ได้เข้าเซิร์ฟนี้ไง
ตอนมาแก๊งที่เราแพ้ไงตอนเราไปเมืองไอรี่อ่ะ
พี่ลี่จะอยู่ฝั่งนู้นเหรอหรือว่าอะไร เดี๋ยวกูเล่นให้ด้วย ไอ้เหี้ยแฟงไอ้ควาย
มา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 24 24 24 24 24 24 24 24